สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ เวที Miss Xishi Thailand เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้สาวงามที่พร้อมสู่การก้าวเป็น Miss Xishi Thailand ภายใต้สโลแกน Healthy is the new beauty สุขภาพที่ดีคือความสวยรูปแบบใหม่ เวทีของเราไม่ได้มีข้อจำกัดว่าผู้ที่ชนะการประกวดจะต้องไปต่อเวทีไหน หรือผูกขาดกับเวทีใด แต่เราพร้อมที่จะต่อยอดและสนับสนุนให้ทุกท่านได้ไปต่อยังเวทีต่างๆ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และนอกจากที่ผู้ชนะจะได้เป็น brand ambassador ของ ไซซี Thailand แล้ว เรายังพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ท่านในทุกๆด้าน และพร้อมที่จะผลักดันให้ท่านเข้าสู่วงการบันเทิง การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การเป็นสุดยอดนักขาย เป็นศิลปินและนักแสดงที่มีชื่อเสียง โอกาสดีๆ แบบนี้รอทุกท่านอยู่นะคะ รีบมาสมัครกันเยอะๆค่ะ